ตั๋วแจกฟรีทางตู้ธรรมดาและตู้แบบพิเศษได้แบบง่ายๆเพียงแค่เราล็อกอิน และวิธีการรีบัญชีทดสอบ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งเกมใหม่เผื่อใครอยากจะไปนั่งรีไอดีทดสอบนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Seven knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ณ ตอนนี้ทางเกมเนี่ยเขามีแจกของในจดหมายมานะ ก็จะเป็นตั๋วเปิดสุ่มแบบนี้เลยนะครับ ทั้งตั๋วแบบพิเศษและตั๋วแบบปกติรวมถึงเงิน 1 ล้าน โอ้โห บอกเลยต้องรีบมารับนะครับ ไม่รับไม่ได้เลย หลังจากที่เรามีตั๋วแล้วเราสามารถไปทำการเปิดสุ่มเลือกตู้ได้ตามต้องการเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นตู้ rate up ตู้ไหน แต่ถ้าเป็นตู้แบบปกติอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดสุ่มอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราไม่คิดอะไรมากก็พยายามหาตัวละครที่ใช้ในการตีบอสเขาก็จะมีหลากหลายตัวที่ได้ใช้แล้วก็ดีแบบมากๆนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นเอสปาดาเผื่อเพื่อนๆอยากหาตัวละครตีมังกรแบบง่ายๆ ก็เปิดให้ <laughs> ได้ตัวละครนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากอีกก็พยายามเปิดตั๋วฟรีเนี่ยให้ได้ตัวและตั๋วแบบพิเศษนะครับก็ไปเปิดให้ได้ตัวโดยเฉพาะเจฟนะครับเพราะว่าเป็น tier ระดับ 2S แล้วก็ใช้ได้ยาวปั้นช่วงแรกและคุ้มเอามาเข้าคู่ combo กับลาเชลนะครับก็จะเป็น the best เลย ในส่วนของการเปิดสุ่มในช่วงแรกอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากที่เรามีตั๋วเรียบร้อยแล้ว ได้ก็ดีไม่ได้ก็อาจจะต้องทำใจ งั้นเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับวิธีการรีว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อใครแบบว่าอยากรีโดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับในการเปลี่ยนจัดได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูก่อนอันนี้ค่อนข้างเกลือนะ รอบนี้ชวิงโอเคนะครับก็กดข้ามๆไปเฮ้ยได้อยู่น้องเขาโหดอยู่นะครับน้องเขาเป็น sup ที่ดีมาก1ตัวเลยนะไปอีก10ทีครับลุงมาไหมไม่มีลุงครับไม่มีลุงก็ไม่มีลุ้นตึบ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 เนี่ยแหละตัวแบบปกติคราวนี้มาตู้แบบพิเศษนะครับเพิ่ม rate up ของเจฟมากกว่าตัวอื่นจัดไป10ทีมาตัวละครที่เราต้องการขอลุงหน่อยบึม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 ลุงหน่อยมีไหมโอ้โหนิ่งสนิทนะครับนิ่งสนิท <laughs> แล้วโอ้โห ของแจกก็อย่างเงี้ยแหละครับตัวสีม่วงก็ไม่ได้ด้วยนะโอ้โหเรียกได้ว่าหยาบมากนะครับร้ายจริงๆและในส่วนของถ้าเพื่อนๆอยากจะรี ID นะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมรับตั๋วมาก่อนนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับตึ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 บอันนี้คือสมัครใหม่ก็จะได้ของประมาณนี้เลยหรือบัญชีทดสอบนะครับก็จะได้ประมาณนี้ในส่วนของตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้การันตีอยู่แล้วนะครับเราจะได้1ใน5ตัวละครนี้ถ้าได้ตัวนี้มาก็คือดีเลยนะครับมา combo คู่กับเจฟได้โหดแบบมากๆหรือจะได้เป็นตัวนี้ก็ได้นะก็โอเคอยู่นะครับเล่นได้เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทีมสไตล์ไหนลองไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้การันตีอยู่แล้วคือแต่บางทีพวกตัวละครสีม่วงสีม่วงนี้ก็คือได้เล่นอยู่นะเสียงผู้ชายแบบนี้เฮ้ยโอ้โห <laughs> ได้อยู่ได้อยู่แต่ตัวโจมตีเรามีอยู่แล้วไงในส่วนของตั๋วนะครับแบบพิเศษเราก็มาทำการเปิดสุ่มเจ๊เปิดตู้เจฟนะครับแล้วก็ไปทำการเปิดสุ่มกันเลยถ้าได้ลุ้นมาถ้าได้รุ้งมาก็โอเคนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับลองดูหน่อยซิมีรุ้งหรือเปล่านะครับสีแบบนี้น่าจะไม่มีรุ้งหรือเปล่าอันนี้ผมเล่นใน UG นะก็จะค่อนข้างไวนิดนึงนะครับโอเคเรียบร้อยแต่ถ้าใจดีก็คือเราเล่นไปจนถึงจบบท1หรือบท2ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ตั๋วแล้วก็รูบี้เอามาเปิดสุ่มลุ้นได้มากกว่าเดิมแล้วก็ยังมีพวกของเช็คอินล็อกอินของพวกนี้อีกเพิ่มเติมเราสามารถมากดรับได้นะครับเผื่อใครอยากจะได้รับของเพิ่มมากขึ้นก็ว่ากันไปเนาะเนี่ยเพราะว่าเขาก็จะมีของแจกอื่นๆอีกนะครับในส่วนของตั๋วของลาเชลเผื่อแบบว่าเราจะเปิดแบบ20ครั้งใช่ไหมก็ได้นะครับเปิดครั้งฟรีครั้งหนึ่งแล้วก็ของลาเชลครั้งหนึ่งได้เลยนะครับก็จะเป็น20ตั๋วด้วยกันนะครับเนี่ยก็เปิดไปอันนี้ก็คือโอ้โหไม่มีเลยนะแต่ในการ reroll แบบนี้แนะนำนะครับให้เปิด VPN ไว้ด้วยนะครับถ้าไม่เปิด VPN ไว้อาจจะรีไม่ได้นะครับผมมันจะติดเงื่อนไขหลักๆในการรีเปิด VPN ไว้อันนี้ผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นตัว VPN จากตรงนี้เปิดไว้อยู่เห็นไหมจากนั้นนะครับเราก็ทำการเข้าสู่เกมแบบปกติและเมื่อเราอยู่ในเกมนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ฟันเฟืองหลังจากที่เราเปิด VPN เรียบร้อยแล้วเลือกในส่วนของเมนูสุดท้ายนะครับจากนั้นกดเมนูที่2จากตรงนี้นะครับแล้วก็กดติ๊กแล้วก็กดโอเคนะครับเป็นการลบบัญชีนะครับผมแต่อย่าลืมนะ VPN ต้องเปิดไว้นะครับงั้นจะเข้าไม่ได้นะครับอันนี้เราจะไม่ต้องดาวน์โหลด patch ใหม่แต่เราอาจจะต้องเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับเมื่อมาอยู่หน้าเมนูนี้เราก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกด้านขวา1ครั้งแล้วก็ซ้ายนะครับ2ครั้งด้วยกันนะครับเป็นการยอมรับหรือตกลงนั่นเองนะครับในการลบบัญชีทดสอบออกแล้วเราก็จะล็อกอินใหม่ด้วยบัญชีทดสอบงงไหมแล้วก็กดตรงนี้นะครับเพื่อเลือกในส่วนของการ ล็อกอินนะครับ บัญชีทดสอบอย่าไปผูกพวก Gmail ก่อนนะ ถ้าไปผูก Gmail หรือ ID Netmarble ก็จะไม่สามารถรีได้ อันนี้ก็คือการรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่เกมแบบปกติเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องได้เลยนะครับเนี่ยเราก็กดข้ามไป ก็ไปทำการใส่ชื่อให้เรียบร้อยจนกว่าเราจะได้ ID ที่เราถูกใจหรือต้องการแล้วเราค่อยทำการผูก มันอาจจะค่อนข้างวุ่นวายยุ่งยากนิดนึงนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งอ่ะที่เราสามารถเปลี่ยนไฟล์แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แต่นั้น ต้อง ยากนิดนึง <laughs> ปล่อยมันแล้วกันนะครับ พูดถึงวิธีง่ายๆ จากตรงนี้ก็พอนะครับ อันนี้น่าจะทำได้กันทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่า VPN หากันได้นะครับเนี่ยเราก็เล่นตรงนี้ใหม่นะครับ แต่ตรงนี้เล่นแป๊บเดียวอยู่แล้ว อาจจะใช้เวลาประมาณนาที 2 นาทีเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้เล่นนานเนาะหรือต่อให้นานกว่านั้นก็ไวอยู่ดีนะครับ เราก็แค่เล่นผ่านในเรื่องกด skip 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 ข้าม แล้วก็เล่นในส่วนของการสอนนะครับในการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ แล้วก็ไปเปิดสุ่มกาชา หลังจากที่เรารับของในจดหมายนะครับ ก็กดข้ามไปเนี่ยไวไหมกระบวนการนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ใส่ชื่อตัวละครนะครับรอบนี้ผมเป็น Mr. Silver X แล้วกันนะ เพราะว่าชื่อเนี่ยเราจะใช้ซ้ำกันไม่ได้นะครับ ผมลองสร้างซ้ำแล้วมันไม่ได้นะ โอเค ก็กดกลับเข้าสู่เมนูเดิมนะครับ เลือกในส่วนของตู้เขาจะเปิด 1 ครั้งก่อนนะครับ อันนี้เราจะได้ตัวนักเวทมานะครับ แล้วก็กดทำตามคำแนะนำของเขานะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดใส่พวกอุปกรณ์ให้ตัวละครนะครับ ตึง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 ประมาณนี้ แล้วก็ไปตีบวกนะครับ เลือกในส่วนของอาวุธ แล้วก็อัปเกรดนะครับปึ้งเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ออก แล้วก็เลื่อนกดเข้าสู่ตัวละครนะครับ เราจะไปตะลุยด่าน แล้วก็เปิดแผนที่กังชุบเรียบร้อย เลือกด่าน ด่าน 2 กดจิ้มคานะครับ หรือกดคลิกคาก็ได้ เปิดตัวละครขึ้นมานะครับ แล้วก็ set skill ใส่ skill แล้วก็กดกุญแจนะครับ ไปสู้ให้จบแค่นี้ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้น mission ของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปรับของเปิดตัวได้เลย เพราะเราข้ามฉากแอนิเมชันอยู่แล้วไง มันก็เลยจะค่อนข้างไวตรงนี้ จึงมาปล่อย skill เปี้ยงเข้าไป แล้วก็ตีนะครับ เสร็จสิ้นกลับกลับกลับคราวนี้เราก็มารับของในจดหมายนะครับกลับสู่หน้าเมนูหลักของเราเลื่อนเข้าไปครับ เข้าจดหมาย รับ 2 อย่างก็ได้นะ รับตั๋วฟรีจากวันนี้นะครับ แล้วก็ของราเชลนะครับ ก็จะได้ 20 ตัวเนาะโดยรวมนะครับถ้าเป็นตู้แบบปกตินะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ให้ได้ตัวละครที่เราต้องการก่อนอยู่ที่ว่าเราต้องการตัวอะไรครับโอ้โหแต่นี้คือมาแค่ตัวเดียวด้วยนะครับ <laughs> ตัวเดิมเลย <laughs> แล้วก็เปิดตู้ธรรมดาครับ อันนี้เอาให้ได้ตัวไม่มีด้วยครับ ไม่ออกเลยนะอู้อย่างช้ำแล้วคราวนี้ไปเปิดเจฟนะครับ ไม่มีครับเนี่ยแล้วเราก็ไปรีใหม่ได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำแบบนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ก็ไปรี ID กันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ เกินไปแล้วนะ เปิดไม่ออกเนี่ย ตัวฟรีมันต้องมีบ้างสิ <laughs> ช้ำ